อะไรนะเพชรจะแต่งงานกับตัวเฮีย
ฉันไม่อยากให้พ่อกับแม่ต้องมาทะเลาะกัน ฉันขอโทษนะ ที่รักษาสัญญาที่ให้ไว้ไม่ได้ พี่นึกว่านอนไปแล้วซะอีก เข้ามาก่อนสิ
ฉันแค่อยากมาขอโทษพี่อีกครั้ง พี่ยกโทษให้ฉันนะ
พี่บอกแล้วไง พี่หายโกรธตั้งแต่ตอนรู้ว่าพลอยตั้งใจจะช่วยพี่แล้ว
แต่ว่า แต่มันก็ไม่สำเร็จ พ่อกับแม่ทะเลาะกันใหญ่โต พี่ก็ต้องโดนบังคับแต่งงาน
บางที พี่กับเล้งอาจจะไม่ได้เกิดมาเคียงคู่กันก็ได้ พลอยอย่าโทษตัวเองเลยนะ
ฉันขอโทษ
BUGABOOINTER